ครับต่อครับ
คุณสมเพียรจากเชียงใหม่นะคะ สอบถามเรื่องของการโอนที่ดินให้ลูก แต่ไม่อยากให้ลูกชาย อืม สวัสดีค่ะ คุณสมเพียรคะ
สวัสดีเจ้า
ค่ะ มีลูกหลายคน
สวัสดีเจ้า
มีลูกหลายคนแต่ไม่อยากให้กับลูกที่เป็นผู้ชาย
มี มีลูกสองคนเองเจ้าแต่เราก็มีไม่มาก
จ้า ก็มีมีมีที่ดินอยู่ใช่ไหม
เรา เจ้า
ต้องการถามว่ายังไงคะ
จะ จะจะให้คนหนึ่งไม่ให้คนหนึ่งใช่ไหม
คือ มี บ่ใช่เจ้า
อืม
คือจะให้ทั้งสองคนนั่นแหละมีลูกสองคนเจ้าเป็น
อืม
หอพักที่มีรายได้อยู่
ครับ
พออยู่พอกินอ่ะเจ็ดแปดหมื่นแสนก็พออยู่พอกิน
ค่ะ ต่อเดือน
แต่ จะจะแบ่งให้ลูกทั้งสองนั่นแหละแต่ไม่อยากให้เขาขายเพราะดูดูไว้
ค่ะ อ๋อ
อ๋อ
ถึงเขาไม่มีโครงการพันแปดร้อยล้านแต่คนข้างกายมันก็มีโครงการแทนแปดร้อยล้านต้องเข้าใจเนาะ
เข้าใจครับ
แต่ไม่อยากให้ลูกขาย
ถ้าเรา
เอาเรามองฟังเป็นลูกชาย
เออ
<laughs> อยากให้ลูกขาย
คือเราอ่ะอยากให้เขาเหมือนเราอ่ะ
โอเคคุณแม่เนี่ยมีลูกสองคนอยากยก
อยากให้ทั้งเขาทั้งคู่
ทรัพย์สินให้กับลูกแต่เกรงว่าลูกจะเอาไปขายเสียใช่ไหมแม่
เขียนไว้ในโฉนด
เจ้า
เอ้ยเขียนไว้ในพินัยกรรมได้ไหมคะ
อื ม
หรือยังไง
ทีนี้จะถามว่ายังไงอะครับ
จะถามว่าถ้าโอนแล้วจะไม่ให้ลูกขายต้องทำแบบไหนมีใน อ่า YouTube ลงมาบอกไม่ให้ขายต้องทำแบบโน้นแบบนี้เราก็ไม่มั่นใจ
อืม
ก็เลยถามคุณถนอมดีกว่า
อ๋อปรึกษาอาจารย์อยู่แล้วยังไม่แน่ใจปรึกษาคุณหนอมต่อนะ
อาจารย์หนอมเลย อาจารย์หนอมช่วยตอบหน่อยนะคะ
โอเค
มีโอกาสได้ไหมคะ
เจ้า
โอเคแล้วอย่างนี้ถามเพื่อประกอบการวินิจฉัยนะว่า ว่าแล้วถ้าลูกเขาได้ บ้านตึกแถวพวกนี้ไปแล้วเนี่ยเขาจะเอาไปกู้เงินเพื่อจะลงทุนเพิ่มพันแปดร้อยล้านที่แม่ว่าหรือเปล่าหรือยังไง
ก็กลัวไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนเรามันไม่แน่เนาะถ้าอยู่อย่างปัจจุบันนี้
อืม
จะเพิ่มเนี่ยมันโอกาสมันยากแต่ถ้ารักษาอันเดิมไว้เนี่ยมันจะง่ายกว่า
ใช่ใช่ใช่ครับ
เพราะว่าคนสมัยนี้คนสมัยใหม่เพราะว่าโครงการพันแปดร้อยล้านมันมีเยอะ
อืมโอเคครับเอางี้ครับคุณคุณแม่สมเพียรอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
อายุเจ็ดสิบสี่เจ้า
เจ็ดสิบสี่ปีแล้วคุณพ่อคุณตายังอยู่ไหม
แปดสิบห้าเจ้าอยู่
เจ็ดสิบสี่กับแปดยังอยู่ด้วยกันเนาะแข็งแรงทั้งคู่อยู่ที่เจียงใหม่อำเภออำเภอ
แข็งแรงทั้งคู่ เจ้า เมือง
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองเจ้า
อ๋อโอเคครับผมผมดีใจที่ได้คุยกับคุณแม่สมเพียรแล้วก็ได้อู้เป็นกับเมือง
เคยเคยเคยมาครั้งหนึ่งแล้วนะ ที่ช่วยคนเช่าให้มีที่มีบัตร
เออ นะ โอเคโอเคอ๋อจำได้จำได้จำได้มีน้องเขาที่เขาลำบากกันนะตอนนั้นเนาะโอเคครับตอบอย่างนี้นะตอบอย่างนี้นะ
เจ้า เจ้าเจ้า
เอ่อ การให้ให้โดยมีการโดยมีเงื่อนไขห้ามโอนภายในกี่ปีก็ได้ครับหรือสองให้ ให้โดยการจดสิทธิเก็บกินของคุณแม่ไว้
อืม
คุณพ่อไว้จดสิทธิเก็บกินทั้งคู่เลยนะ นะครับว่าโน้นแหละถ้าเขาจะขายจะอะไรยังไงต่อไปเนี่ยต่อเมื่อสิ้นจากคุณพ่อคุณแม่ไปแล้วก็เรียกว่าจดสิทธิเก็บกิน
ค่ะ
นะครับจนกว่าคุณพ่อคุณแม่จะสิ้นไป
อ๋อแต่ทุกวันนี้เขาก็ไม่มายุ่งเกี่ยวนะเพราะว่า
อืม
เขารับราชการ
ครับ สองทางละครับหนึ่งก็คือให้โดยมีเงื่อนไขห้ามโอนภายในกี่ปีกับสองให้โดยการจดสิทธิเก็บกินเอาไว้หรือสามเขียนเป็นพินัยกรรมไว้ครับ
อืม
ว่าเมื่อถึงวันที่พ่อแม่ไม่อยู่แล้วให้ทรัพย์สินที่มีอยู่ปัจจุบันหรือพึงมีในอนาคตเนี่ยให้ตกได้แก่ลูกทั้งสองคนนี้ครับ
หลานด้วยใช่ไหมคะได้ไหมคะ
หลานคือลูกของลูกใช่ไหม
เจ้า
ไม่เป็นไรครับหลานนั่นก็เป็นรับคือถ้าถ้าจะให้หลานต่างหากก็ให้ไประบุชื่อหลานด้วยแต่ถ้าคิดว่าให้พ่อให้แม่เขาไปแล้วแล้วมันจะต้องไปถึงหลานอยู่แล้วตามลำดับชั้นทายาทโดยธรรมเนี่ยมันก็ไปตามนั้นแต่ถ้าไม่แน่ใจว่าเอาละ คุณยาย รักหลานมากก็แยกให้หลานต่างหากก็ได้ครับระบุไปตามพินัยกรรมได้เลย
ระบุไปตามโฉนดเป็น
อ๋อจะไปเปลี่ยน
ใช่ครับระบุ
ชื่อใส่เข้าไป
โฉนดไว้เลย
ได้เลย
ทั้ง ทั้งสามสี่คนเลยได้ก็ได้ไม่กับเจ้า
ได้ครับได้ครับใช่ครับได้ครับใส่ชื่อเข้าไปในโฉนดและมีเงื่อนไขการโอนเอาไว้นะครับหรือจดสิทธิเก็บกินเอาไว้นะ ไอ้สิทธิเก็บกินถ้าเกิดเขาไปขายให้ใครเนี่ยยังไงเรายังมีสิทธิเก็บกินติดตัวไปตลอดอะเนาะ
เจ้า
อืม
เพราะงั้นคนที่จะมาซื้อเขาจะไม่มาซื้อที่ที่มันมีปัญหานะ
เป็นการตั้ง
อ๋อเปล่าเจ้า
กับเอาไว้กับดักเอาไว้
รุ่นรุ่นลูกนี่คิดว่าถ้าไม่มีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลง คงไม่ขายเพราะว่า
อืม
ปัญหาครอบครัวนะของแต่ละบ้านก็ไม่เหมือนกันเพราะเรา
อืม
เรื่องของเขาเขาไม่อยู่ด้วยกันนี่เราเรื่องของเขาแต่
อืม
ทะเบียนสมรสยังอยู่
ไม่เป็นไรหรอกครับคุณแม่สมเพียรครับเนาะเอาว่าแค่สิ้นสุดที่เราแล้วก็พอไปจากเขาเขาจะไปไหนต่อแม่เชื่อลูกอ่ะแม่เชื่อลูกอ่ะแม่ดีพ่อดีลูกก็เชื่อว่าเขาก็ไม่ทำอะไรที่มันขัดต่อเจตนารมณ์และที่ที่เรามีอยู่ทุกวันนี้จากของใครมาก็ไม่รู้เปลี่ยนมือโฉนดเนี่ยโฉนดใบหนึ่งนะเอ๊นะ
ดูด้านหลังนะ
โฉนดโฉนดปัจจุบันมีอยู่ไม่กี่ใบแล้วจากคนแรกมาจนถึงคนที่สองคนที่สามที่ตกทอดทายาท
ค่ะ ค่ะ
บางโฉนดบางฉบับมีใบที่สามที่สี่เห็นไหม
มีใบด้านหลังแบบเขียนเต็มไปหมด
ด้านหลังอู้ต่อกันมาไม่รู้กี่ใบนะเออใช่ไหมมันก็ตกทอดไปเรื่อยๆนะครับคุณแม่ครับอย่าได้กังวลนะแม่นะเอาตามนี้คุยตามนี้นะ
ใช่ค่ะเปลี่ยนมือมาเรื่อย
เจ้า
ครับสวัสดีครับ
ๆ
เจ้า
สวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะ